สวัสดีครับพี่น้องอสม อันที่จริงเรากำลังจะก้าวไปสู่การฝึกอบรมเกี่ยวกับการนวดแผนไทยนะครับ ของพี่น้องอสม ที่จะเปิดรับ เพื่อจะให้บรรลุเป้าหมาย 10,000 คนนะ ทีนี้มันก็มีกรณีของการนวดนะครับ ที่บอกว่านวดบิดคอ กรณีคุณผิง ชญาดานะครับ ที่ท่านก็เสียชีวิตนะ นี่คือเดี๋ยวต้องดูว่าผลทางการแพทย์เป็นอย่างไร ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ เรามาฟังความเห็นของสภาการแพทย์แผนไทยนะ กรณีหมอนวด กรณีที่คุณผิง ชญาดานวดบิดคอ ไม่ใช่แพทย์แผนไทยหรือประยุกต์ สภาการแพทย์แผนไทยเผยหมอนวดกรณีผิง ชญาดา หากนวดบิดคอสะบัดคอไม่ใช่แพทย์แผนไทย หรือแพทย์แผนไทยประยุกต์ คาดเป็นหมอนวดเพื่อผ่อนคลาย แต่หากนวดรักษาโดยไม่ขึ้นทะเบียน ไม่มีใบประกอบวิชาชีพโรคศิลปะ ก็ถือว่าผิดกฎหมาย จากกรณีนักร้องสาวผิง ชญาดาป่วยหนักและเสียชีวิต โดยก่อนหน้านั้นได้โพสต์ข้อมูลว่า ได้รับการนวดและมีการนวดบิดคอ ทำให้เกิดกระแสกังวล เรื่องของการนวดตามที่เป็นข่าวไปนั้น เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2567 นะครับ เลขาธิการสภาการแพทย์แผนไทย กล่าวถึงกรณีนี้ว่าสภาการแพทย์แผนไทยมีหน้าที่ดูแลวิชาชีพแพทย์แผนไทย และแพทย์แผนไทยประยุกต์ ซึ่งเราดูแลหลักสูตรการเรียนการสอน ฝึกอบรม การสอบ และเมื่อรับใบอนุญาตแล้ว ก็จะมีการควบคุมจรรยาบรรณวิชาชีพด้วยเช่นกัน มีการกำหนดมาตรฐานวิชาการ แต่กรณีที่เป็นข่าวไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย และแพทย์แผนไทยประยุกต์ แต่เป็นผู้ผ่านอบรมระยะสั้นที่ขึ้นทะเบียนกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่า สบส จะทำได้เพียงการนวดผ่อนคลาย ไม่ใช่วิชาชีพของการแพทย์แผนไทย เห็นไหมครับ นี่คือหลักของการแพทย์แผนไทยกับการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับ จะแยกออกจากการนวดเพื่อผ่อนคลายนะ ซึ่งเราเองเนี่ย อสม ที่จะฝึกอบรมในอนาคตเนี่ย เราจะเป็นการนวดเพื่อการรักษานะครับ ก็คืออาจจะอยู่ในหมวดของนวดแผนไทยหรือนวดแผนไทยประยุกต์นะ ส่วนเรื่องของที่เป็นข่าวน่าจะเป็นเรื่องของการนวดเพื่อผ่อนคลาย ที่เขาผ่านการอบรมระยะสั้นนะครับ ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ ผู้สื่อข่าวก็มีการสอบถามว่าการนวดบิดคอมีในหลักสูตรแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนไทยประยุกต์หรือไม่ สำหรับหลักสูตรบิดคอ ดัดคอให้กระดูกลั่น จะไม่มีในหลักสูตร แต่ในกรณีนวดคอบ่าไหล่คลายกล้ามเนื้อเป็นเรื่องปกติการนวด แต่เรื่องการดัดคอดัดกระดูกไม่มีสอน แต่แพทย์พื้นบ้านอย่างกระดูกหักเข้าเฝือกข้อหลุด ก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง แต่บิดคอไม่มีนะครับ นี่คือการย้ำนะ ข้อแตกต่างของหมอนวดทั่วไปกับแพทย์แผนไทยเป็นอย่างไร เลขาธิการสภาการแพทย์แผนไทยท่านกล่าวว่าประชาชนเข้าใจผิดเยอะมาก และหลายคนสับสนแยกไม่ออกว่านวดเพื่อสุขภาพ และการนวดของแพทย์แผนไทยที่เป็นวิชาชีพต่างกันอย่างไร ก่อนอื่น ต้องดูก่อนว่าวัตถุประสงค์ของเราเพื่ออะไร หากต้องการแค่ผ่อนคลาย สบายตัวก็ไปร้านนวดทั่วไป ซึ่งต้องมีการขึ้นทะเบียนกับกรมสบส แต่ถ้ามีอาการปวดคอปวดหลังปวดไหล่ปวดขา หรือต้องการบำบัดรักษาโรค ขอให้ไปหาหมอที่เป็นแพทย์แผนไทยที่เป็นโรงพยาบาลของรัฐ หรือคลินิกที่ขึ้นทะเบียนถูกต้อง มีป้ายเขียนชัดเจนว่าแพทย์แผนไทย หรือแพทย์แผนไทยประยุกต์ จะมีใบอนุญาตสถานพยาบาล และจะมีแบบแสดงข้อมูลของหมอที่ประกอบวิชาชีพ มีรูป มีเลขใบประกอบวิชาชีพติด จะได้ทราบว่าเป็นคลินิกแพทย์แผนไทย ขณะนี้มีกฎหมายพรบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยอยู่แล้ว ในส่วนของแพทย์แผนไทยซึ่งจะทำการรักษาได้ แต่หากไม่ได้ทำการโดยผู้ประกอบวิชาชีพที่ผ่านการอบรมแพทย์แผนไทยที่ขึ้นทะเบียนแล้ว และได้รับอนุญาตถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นหมอเถื่อนนะครับ ซึ่งโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นไปตามพรบการแพทย์แผนไทย ขณะที่เจ้าของร้าน หรือผู้ประกอบกิจการเจ้าของร้านนวดก็จะมีความผิดเข้าข่าย ผิดพระราชบัญญัติพรบสถานพยาบาล พ.ศ. 2541 ในฐานะประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือสถานพยาบาลเถื่อน มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นี่คือข้อมูลนะที่ออกมาสำหรับของสภาการแพทย์แผนไทยนะครับ ก็ต้องฟังข้อมูลทั้งสองด้านนะครับ ทีนี้เรื่องของผู้สูญเสียนะครับ ก็ต้องมีการพิสูจน์ทางการแพทย์ว่าเสียชีวิตจากอะไรกันแน่ อันนี้คือเป็นทางวิทยาศาสตร์นะ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่ามันมาสู่บรรยากาศที่เรากำลังจะอบรมหมอนวดไทยไงสำหรับอสม.และประชาชนทั่วไป แล้วก็มีเรื่องพวกนี้มาพอดี พี่น้องอสม.ก็ตอบรับเยอะนะ อยากเป็น 10,000 คนแรกที่กระทรวงสาธารณสุขในกรมสบสเขาจะอบรมให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอติดตามข่าวสารนะ ถ้ามีอะไรมาเพิ่มเติม จะมีการนำร่องจังหวัดละ 20 คนหรือเปล่า ก็จะมาแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปนะ ขอบคุณพี่น้องอสม.ขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับ ที่เข้ามาฟังและกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ